มาละลาอายุวันนูสุขังปรลังเล่าเรื่องที่กรุงเทพให้เราฟังหน่อยสิคนที่นูเขาชอบไปไหนชอบทําอะไรอะไรคิดอะไรเจ๋งเวลาเลิกเรียนอะ่ะเขาก็ชอบไปสยามกันเดินเล่นดูหนังกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยใครรู้จักสยามไหมอืม ที่นี่บ้านของใครอ่ะบ้านของเพื่อนยายน่ะแกตายไปนานแล้วยายเคยบอกเราเื่อแกเคยหลงรักพระาจารย์อ่ะแต่พระจารย์ท่านไม่รับรักถ้าเรากลับกรุงเทพไปแล้วอ่ะฟ้าจะคิดถึงเราไหมที่นี่น่าอยู่แล้วหรือยังอ่ะ ำไมถึงมีหอไปตองเต็มวัดเลยอ่ะหอเขาน้อยค่ะเราจะมาวางวให้กับคนที่ตายไปแล้วหรือไม่ก็ให้พวกเปรตหรือผีเล่รล่อนเปรตถ้าคนที่ทำบาปหนักมากๆพอตายไปก็ต้องเกิดมาเป็นเปรตเราฟ้ายเชื่อไหมถ้าแต่หลวงพี่บวชมาที่เนี่หลวงพี่เคยเจอผีมั้ยแล้วเนี่ยละ ทนี้เราไปหาไฟได้ไหมอ่ะเฟยอาจจะปรากฏกายคนที่ตนอยากให้เห็นเท่านั้นกรำหมายถึงกระทำถ้าหนูเข้าใจกรำหนูก็จะรู้จักม่า